สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ลูกหลานสี่สองแปดเก้า พาพี่น้องมาพบกับ หมอกสวยๆค่ะ อยู่ในสวนเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศหลังฝนตกค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศมาเบิ่งอย่างเขียวๆแน่เนาะ มื้อนี้ลูกหลานสี่สองแปดเก้าก็มีตัวเด็ดตัวดีมาฝากคือเก่าค่ะ เป็นตัวเลขจากสาวหนองคายค่ะ เพิ่นมีตัวเลขสามโตวสองโตว พร้อมกับเลขฝันมาให้มานำเสนอนำเนาะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้กับลูกหลานสี่สองแปดเก้าแน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจ หาตัวเด็ดตัวดีมาฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่าจ้ะ อ่า บรรยากาศในสวนค่ะ ไปเบิ่งตัวเลขกันเลยค่ะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องคนใดมี ตัวเด็ดตัวดี เลขเด็ดเลขดังตรงใดก็ส่งไลน์มาบอกลูกหลานจ้ะที่ได้ เอานำมาเสนอเนาะ ไปฟังเลข ของสาวหนองคายกันเลยค่ะ
ฮัลโหลจ้า
สวัสดีค่ะ สาวหนองคาย
ค่ะ
ค่ะ สี่สองแปดเก้า Channel จ้า
จ้า
โทรมาขอโชคขอลาภคือเก่า <laughs> มีเลขเด็ดเลขดีให้แน่นอนวันนี้
จ้า จ้าไอ เลขวิ่งหันกับวิ่งวิ่งบนจะมีเจ็ดมีสี่มีแปดจ้ะ
วิ่งบน
จ้า
วิ่งบน มีเจ็ด มีสี่
จ้า จ้า
มีแปดแม่นบ่ครับ
แมน
จ้า
จ้า แต่ทีนี้ไอ้จับคู่มาได้ก็สิเป็น เจ็ดสี่แปด
เจ็ดสี่แปดมีจักห่างเนาะสามตัวนะ
สามตัวมีสี่ชุดจ้ะ
สามตัวมีสี่ชุด มีตัวใดแน่ค่ะ
เจ็ดสี่แปดแล้วจ้ะ
เจ็ด สี่แปด
จ้ะ สี่แปดสาม
สี่แปดสาม
เก้าสามแปด
เก้าสามแปดจ้ะ
จ้ะแล้วก็เจ็ดสามเก้าค่ะ
เจ็ด สามเก้า สี่หางเนาะ
ไอ้สาม จ้ะ
จ้ะ
ไอ้สามตัวนี้ที่เน้นก็เก้าสามแปดจ้ะ
เน้นเก้าสามแปด
จ้ะกับเจ็ดสามเก้า
เจ็ดสามเก้า เน้นๆเลย
จ้ะงวดวันยานี่ก็เกือบให้ไอ้วิ่งหันก็เกือบให้สามตัวตรงเนาะมันเป็นเจ็ดขึ้นมา
อ๋อ เสียดาย
อืม
<laughs> บ่เป็นหยังดอก เขามีเขามีหลุดเนาะ
จ้ะ
<laughs>
ไอ้แล้วก็วิ่งล่างสิมีสี่มีสองมีหนึ่งจ้ะ
วิ่งล่าง วิ่งล่าง สี่ สอง
จ้ะ
หนึ่งจ้ะ
จ้ะ จ้ะไอ้จับคู่ให้สองตัวบนล่าง
โอ้ สองตัวบนล่าง
จ้ะ
จักหางค่ะ
มีหกค่ะ แล้วก็มีตัวกัน
อ๋อ โอเคค่ะ
แล้วก็มีความฝันนำ
จ้ะ มีตัวใดแน่น้อ
มีหนึ่งแปดจ้ะ
หนึ่ง แปด
จ้ะแล้วก็หนึ่งสี่
หนึ่ง สี่
สี่สอง
สี่สองแม่นบ่
แม่นจ้ะสี่สอง
สี่สอง
จ้ะหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
จ้ะแล้วก็สี่แปด
สี่แปด โอเค
จ้ะ แล้วก็กันสี่ห้าจ้ะ
สี่ห้าแม่นบ่ โอ้ย หวยเข้าอีกแล้ว
จ้ะชื่อสมควร
<laughs> สี่ห้าแม่นบ่
จ้ะสี่ห้าจ้ะตัวกัน
ตัวกันสี่ห้าจ้า
จ้ะไอ้ความฝันนี่ฝันว่า
เออ ฝันบ่
เขาเจ้าฝันอยู่จ้ะ
ฝันว่าจั่งใดเล่าให้ฟังแหน่ ฝันเองเลยแม่นบ่
ไอ้ฝันว่าแม่นจ้ะฝันเองฝันตั้งแต่ก่อนหวยออกประมาณสองมื้อนี่จ้ะ
อ้อ จ้ะ
จ้ะฝันว่าไอ้เขาเจ้ามาบอกสามแปดสามแปดแต่ทีนี้ก็เลยสิไอ้ซื้อขึ้นกับสามเก้าสี่เก้าจั่งซี้เนาะ
อ๋อ จ้ะ
จ้ะเดี๋ยว ไอ้เป็น เป็นเป็นปู่เป็นหยังนี่แหละเพิ่นเคยมาบอกสองสามเทื่อแล้วแหละ
อ๋อ เพิ่นเคยมาบอกแล้ว
จ้ะแต่ว่าแบบซื้อขึ้นซื้อลงบางเทื่อก็ตีเป็นผู้ชายจั่งซั้นแบบคล้ายๆเพิ่นให้ปริศนาจั่งซี้นะ
อ๋อ เพิ่นให้มาเป็นปริศนา
จ้ะ
อืม
คันว่างวดที่แล้วไอ้งวดไอ้วันที่สิบหกวันยาหั้นคันตีเป็นไอ้ผู้เฒ่าเก้าเนาะไอ้เก้าแล้วก็มาสามไอ้เลขวิ่งก็สิเป็นเจ็ดสามห้าเนาะคันว่าไอ้ใส่เก้าเก้าตรงเลขเจ็ดหั้นสามตัวตรง
อืม เสียดายเนาะ
จ้ะตามตามจริงอะไอ้ตัวเลขเจ็ดน่ะสิเป็นสิเป็นเลขเก้าคิดอยู่ว่าสิเอาเก้าใส่
ค่ะ
ที่จั่งใดก็เลยโอ๊ยเอาเจ็ดใส่แหละ
อ๋อ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง งวดนี้เอาใหม่
จ้ะ
แล้ว แล้ว แล้วความฝันได้ตัวใดคะงวดนี้
ก็ที่ว่าฝันว่าเพิ่นมาบอกสามแปดหั้นล่ะจ้ะสามแปดก็เลยซื้อเป็นสามเก้าแล้วก็ห้าแปดห้าเก้าประมาณนั้นแหละ
อ๋อ อ่า เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเขียนแป๊บหนึ่งค่ะ เขียนว่าเลขฝันเลยเนาะ
จ้ะ
สามแปด
จ้ะซื้อเป็นก็สิสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าจั่งซี้
สามเก้า แล้วก็สี่เก้าบ่
จ้ะแต่ว่าก็ลองลองลองเจ็ดเก้าเพราะว่าคันฝันเห็นเพิ่นนี่ก็อาจสิมามามาทั้งมาทั้งเจ็ดแล้วก็มาทั้งเก้านี่ล่ะ
อ๋อ
จ้ะเพราะว่ามันมาสิมามีไอ้ผู้หญิงนี่สิมาก่อน
จ้ะ
ผู้หญิงจะมาแล้วก็ผู้ชายตามมาจ้ะ
อืม แล้วคิดว่าใกล้ๆมื้อสิ ถ้าเกิดว่ามันเปลี่ยนแปลงจั่งใดก็โทรมาบอกแหน่เด้อ เผื่อฝันซ้ำนะ
จ้ะ
อืม จ้ะ
ไอ้เดี๋ยวจั่งจั่งจั่งใดเดี๋ยวสิโทรไปบอกจ้ะ
ค่ะ ๆ
เพราะว่าก็ฝันตั้งแต่ก่อนหวยสิออกมาสองมื้อแล้ว
อ๋อจ้ะๆ
ค่ะ
โอเค ถ้าเกิดว่ามี
เพิ่นเพิ่นก็ให้มาเป็นปริศนาหลายอยู่ไอ้งวดก่อนก่อนหั้นเพิ่นก็มาบอกเป็นผู้หญิงมาบอกสามอยู่บนเจ็ดอยู่ล่าง
จ้ะ อือฮึ
แต่มาออกเจ็ดสองเจ็ดเก้าเจ็ดสี่ห้านั่นแหละ
อืม เนาะ
เลขสามก็มาออกอีกงวดงวดถัดมาอีก
ขอเพิ่น ขอเพิ่นใหม่แหน่แหม บอกว่า คิด <chuckles> คิดปึก ลูกหลานก็ปึก ขอแบบตรง ๆ เลยได้บ่ <chuckles>
จ้ะก็
เป็นปริศนามานี่งงไปเบิด
ว่า จุดธูปขอเพิ่นอยู่หั้นแหล้ว
จ้ะ
ขอตรงตรงจั่งซี้
อะฮะ
จ้ะตั้งแต่มานี่ก็ถูกนำเพิ่นเกือบทุกงวดแหละแต่ว่าก็มีหลุดไปสองสามงวดจั่งซี้
อืม มันก็ต้องมีเข้ามีหลุดอะเนาะ แล้วแต่ช่วงจังหวะ งวดงวดนี้เอาใหม่นะ
จ้ะ ไม่
<laughs> ถ้าได้เด็ดๆมาโทรมาเด้อสิได้เอามาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องเพิ่นแหน่
จ้าจ้า
จ้ะจ้ะโอเคค่ะ
จั่งใดก็โทรไปบอกจ้าคันฝัน
จ้ะจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อ บ่รบกวนแล้วเพราะว่า
จ้า
<laughs> เกรงใจคนน้อย
จ้า
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ย้านเอื้อยเพิ่นมากวนนะคะจ้า
จ้ะจ้ะจ้ะขอบคุณค่ะ
จ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
เพิ่นให้มาแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง ถูกหวยร่ำรวยไปนำกันเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ